มาฮะลูกค้ามาดู Hing Fork กันนะครับผมเราอยู่ที่บางนาตราดกมสิบแปด Multi-X นะครับผมเราคอนเซปต์เดิมไม่อยู่ในป่าไม่อยู่หลืบอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยลูกค้ามาง่ายๆเห็นเลยวันนี้เราจะมาไม่ได้โชว์รถโฟล์คลิฟต์นะจะมาโชว์ตัว attachment สองตัวนี้ก็คือ Hing Fork นะครับผมเห็นไหมมันคือ Hing Fork เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดู Hing Fork นี้ใช้ไปเพื่ออะไรก็คือใส่กับบุ้งกีงาเทนะครับผมใช้แทนกับรถตักได้เนาะแล้วก็ไม่ว่าลูกค้าจะมีรถเก่าหรือจะซื้อพร้อมรถใหม่ก็ทำได้เหมือนกันรถเก่าเนี่ยก็ถ่าย nameplate มายี่ห้ออะไรนะครับผมถ้าลูกค้ามีสาม control อยู่แล้วง่ายมากไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ลูกค้า ไม่มี control เลยอ่าอย่างเงี้ย ต้องถ่าย nameplate อะไรให้พวกเรานะครับผม อ่าตัวนี้มาพร้อมด้วยกับรถของรุ่น ซี พี ซี ดี สามสิบ คิว ยี่สิบสอง เค ทู นะครับผมของ HELI นะฮะตัวสามตันยกสูงได้ห้าเมตรเสาสองท่อนตัวนี้ก็เป็นรุ่นนิยมที่เขานิยมมานำไปติดอ่าเจ้าตัว รถตักกันเอ้ยเจ้าตัว Hing Fork กันนะครับผม วันนี้รีวิวรถตักด้วยก็เลยงงไปใหญ่เลย ห้าเมตรสูงมาก อ่ะเดี๋ยวโชว์ Hing Fork ก่อนอุ้ยตัวนี้งาสูงด้วยเอ้ยงายาว นี่ เฮ้ยตัวนี้ถ้างายาวลูกค้าไม่น่าเอาไปติดบุ้งกี่แน่เลยอะ นี่ครับผมนี่คือหลักการใช้งานของตัว attachment Hing Fork หรือเรียกงาเทส่วนใหญ่จะไปติดกับบุ้งกีและส่วนใหญ่ก็นิยมติดกันอยู่กับรถที่มีความสูงตั้งแต่ สี่จุดห้า เมตรขึ้นไปเพราะความสูงต่ำกว่านั้นมันมันขึ้นพวกคอกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ลูกค้าก็เลยไม่ไม่รู้จะติดไปทำไม แล้วก็ถ้าเป็นห้าเมตรก็จะนิยมไซส์นี้เลยสามตันเสาสองท่อนเนี่ยครับจะเป็นไซส์ที่นิยมมากที่สุดละ อ่า เรียบร้อยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า